บอกเลขฉันด้วยนะ
เออเออไปขึ้นเงิน
เดี๋ยวค่อยเอาไม่มีกระเป๋า
แม่สบายดีคุณแม่สบายดีไปวันนั้นชวนคุณแม่สนุกสนาน
อ้าว
อ๋
อ๋ที่ไปเต้นกับเขา
อ แดนกระจายกันนะสนุกสนาน ผมไม่ร้อนอยู่เลยครับ
ฮะ
ไม่ร้อนเหรอ
พี่คุณนุ้ยอยู่ไหนเอ่ยคุณนุ้ย เดี๋ยวให้คุณนุ้ยเช็คคิวว่า เดี๋ยวเราจะมอบ มอบมอบท่านละใบท่านละใบก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยถ่ายภาพรวมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีกี่องค์กรนะครับ
วันวันนี้มีเอ่อเจ็ดเจ็ด
อนุโมทนานะ อันนี้ช่วยช่วยช่วยเรื่องสื่อลามกอนาจารเด็กนะ
ใช่ค่ะ
กฎหมายไทย
ของหนึ่งกฎหมาย
ผ่านมาเมื่อประมาณ ห้าปีที่แล้ว แต่ก่อนไม่มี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 คุ้มครอง ใครจะใครจะโพสต์ใครจะถ่าย
บอกเลขฉันด้วยนะ
เออเออไปขึ้นเงิน
เดี๋ยวค่อยเอาไม่มีกระเป๋า
แม่สบายดีคุณแม่สบายดีไปวันนั้นชวนคุณแม่สนุกสนาน
อ้าว
อ๋อที่ไปเต้นกับเขา
อ๋
แดนกระจายกันนะ สนุกสนาน ผมไม่ร้อนอยู่เลยครับ
ฮะ
ไม่ร้อนเหรอ
พี่คุณนุ้ยอยู่ไหนเอ่ยคุณนุ้ย เดี๋ยวให้คุณนุ้ยเช็คคิวว่า เดี๋ยวเราจะมอบ มอบมอบท่านละใบท่านละใบก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยถ่ายภาพรวมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีกี่องค์กรนะครับ
วันวันนี้มีเอ่อเจ็ดเจ็ด
อนุโมทนานะ อันนี้ช่วยช่วยช่วยเรื่องสื่อลามกอนาจารเด็กนะ
ใช่ค่ะ
กฎหมายไทย
ของหนึ่งกฎหมาย
ผ่านมาเมื่อประมาณ ห้าปีที่แล้ว แต่ก่อนไม่มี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 คุ้มครอง ใครจะใครจะโพสต์ใครจะถ่ายรูปใครอะไรเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยก็ก็ทำได้เลย แล้วมันกลายกลายเป็นเมืองไทยเป็นแหล่งผลิต อันนี้ก็เอาเงินไปช่วยช่วยโปรโมทให้ให้คน ให้ผู้ปกครองรับรู้ อันนี้ไม่ได้ดู ส่วนจิ้งเหลนเมื่อกี้ก็
จริงเลยเมื่อกี้เออ
ก็ไม่พูดกัน
พี่หนึ่งเป็นคนปล่อยคิวมันออกมาใช่ไหม